พระประวัติพันโทหม่อมเจ้านวพรรณ ยุคล พันโทหม่อมเจ้านวพรรณ ยุคล พระนามเดิมหม่อมเจ้าปีใหม่ยุคล ประสูติเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นพระโอรสในพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล ประสูติแต่หม่อมไฉไลยุคล ณ อยุธยา สกุลเดิมถาวร เป็นพระนัดดาในพลเอกมหาอมาตย์เอก สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ายุคลทิคัมพร กรมหลวงลพบุรีราเมศ และเป็นพระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และยังเป็นพระภาดาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หม่อมเจ้านวพรรณมีขนิษฐาร่วมพระมารดาหนึ่งองค์คือ ท่านหญิงภานุมา พิพิธโภคา ทั้งนี้หม่อมเจ้านวพรรณยังมีศักดิ์เป็นพระมาตุรา น้าชาย ในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ หม่อมเจ้านวพรรณ ยุคล ทรงเข้ารับราชการทหารในสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทย ในพระยศว่าที่ร้อยตรี ทรงสำเร็จหลักสูตรการรบแบบจู่โจม และหลักสูตรส่งทางอากาศ โรงเรียนสงครามพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษ จากนั้นได้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าชุดซุ่มยิง ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากล กองบัญชาการกองทัพไทย โดยทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตรชั้นนายร้อย รุ่นที่ หนึ่งสองแปด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และสำเร็จหลักสูตรปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย และได้รับพระราชทานยศเป็นร้อยเอก จนกระทั่งในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศทหารเป็นกรณีพิเศษให้ร้อยเอกหม่อมเจ้านวพรรณ ยุคล เป็นพันโท กับทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งนายทหารราชองครักษ์พิเศษ ประจำกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งเป็นนายทหารพิเศษประจำกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภ รักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ชีวิตส่วนพระองค์ พันโทหม่อมเจ้านวพรรษ์ยุคล เสกสมรสกับหม่อมอันวิดายุคลณอยุธยา สกุลเดิมสง่าศิลป์ เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงประกอบพิธีเสกสมรสพระราชทาน ณ พระที่นั่งบรมพิมาน ในพระบรมมหาราชวัง มีธิดาสองคนคือ หม่อมราชวงศ์พริมายุคล คุณหญิงชะพลู ห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และหม่อมราชวงศ์ณภพิมพ์ยุคล คุณหญิงกะทิ แปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครั้งยังทรงพระเยาว์ ศึกษาระดับประถมศึกษาและ มัธยมศึกษาที่โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาที่ Southern Cross University ประเทศออสเตรเลีย หลังจากทรงสำเร็จการศึกษา ทรงกลับมาช่วยงานพระมารดาในกิจการส่วนตัว และประกอบ กรณียกิจแทนพระองค์เป็นครั้งคราว ทรงโปรดปั่นจักรยานเสือภูเขาเป็นอย่างมาก ทรงทำธุรกิจเปิดร้าน แตงสโตร์และโปรแกรมฟีส นอกจากนี้ท่านชาย ทรงสนพระทัยการผจญภัยกับกิจกรรมกลางแจ้ง และทรงเคยลงแข่งรถมินิมาแล้วหลายครั้ง เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงได้รับเกียรติให้อัญเชิญเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก มหาปรมาภรณ์ช้างเผือกในขบวนพระราชอิสริยยศ พร้อมด้วยเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ สมาชิกราชกุลและราชนิกูล ณ พระเมรุท้องสนามหลวง และพระราชพิธีพระศพ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ทรงโปรดเกล้าให้จัดพระราชพิธีกงเต็กถวายเป็นพระราชกุศลแด่ดวงพระวิญญาณ โปรดให้จัดตามธรรมเนียมจีน และเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เสด็จแทนพระองค์ไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในการเชิญถ้ำพระบุพโพ ไปขึ้นเกยประดิษฐานบนพระวรวิมาน พร้อมหีบเครื่องพระบุพโพเข้าขบวนเชิญออกจากพระบรมมหาราชวัง ไปยังเมรุหลวงหน้าพระพราอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส เพื่อพระราชทานเพลิงพระบุพโพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี โดยมีหม่อมเจ้าปุสารสวัสดิวัฒน์เป็นองค์ประธานในพระราชพิธี เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้านวพรรษ์ ยุคล เสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายสังฆทานและเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ณ ศาลาการประเรียน วัดพระญาติการาม เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พันโทหม่อมเจ้านวพรรษ์ ยุคล เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการประทานโล่รางวัล ในการจัดประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติ ราชภัฏวิจัยครั้งที่ หก ราชภัฏราชภัฏ ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ทรงได้รับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นที่หนึ่ง ปฐมาภรณ์มงกุฎไทย